นี่ครับทุกคน ที่เราชำไว้นะ ก็มีล้มหายตายจากไปบ้างครับ แต่ก็ยังมีต้นที่เขาไม่แห้งไปนะ เพราะว่าหน่อเขาไซส์เล็กมาก แล้วก็แบบ สู้ชีวิตมามีเหมือนจะราสนิมติดมาจากต้นแม่ด้วยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะลองมางัดดูครับ แล้วก็นี่เป็นที่เราตัดลงนะ นะฮะที่เขาเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยครับ ประมาณ 6-7 ต้นรอดมาต้นเดียวครับ <laughs> ก็ ยอดเปิดมาใหม่ก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะด้วยการรักษาของเรานี่นะฮะเขาก็ รอดชีวิตแล้วนะครับสำหรับน้องช้าง ได้มา1ต้น โอเคเราลองมาขุดเลยครับ เอานี่กระถางนี้กล้องจับกระถางนี้อยู่ครับ มีรากไหมทุกคน มีรากมาแล้วโอเคไปเลย ต้นที่ยังเขียวๆอยู่นี่ก็แสดงว่ารอดนะทุกคนส่วนต้นที่ตุยก็จะเป็นแบบ นี้ไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือน่าจะได้ประมาณ 40% ครับนี่ฮะ นี่ครับช้ำหน่อนิดเดียวต้นนิดเดียวเขาก็ สู้จนมีรากมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปปลูกดีๆดินดีๆได้แล้วนะครับนี่ฮะ ก็ยังมีคราบสนิมคราบอะไรให้ เห็นนะครับ นี่ได้เยอะไหมทุกคน โอ้โหต้นนี้รากเป็นโคนเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าการช่วยชีวิตก็พอประสบความสำเร็จอยู่นะครับ โอ้โห ไปกันต่อฮะ เราจะมาลองนับดูนะฮะท้ายคลิปว่าได้กี่ต้นนะครับทุกคน มาแล้วทุกคนนี่ครับ ที่เราช่วยชีวิตเขานะฮะแล้วก็ได้รากมาด้วยครับ ช้ำแล้วก็ได้รากไว้เพียบเลยนะฮะก็ถือว่าได้มา 40% จากที่เราช้ำไว้นะครับก็ต้นเล็กต้นน้อย นี่ฮะ นี่ต้นเล็กก็ยังมีแบบ มีรากมาให้นะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นคลิปมาอัปเดตนะครับสำหรับการเด็ดหน่อช้างที่เป็นโรคแล้วก็มารักษาแล้วก็มาช้ำครับเนี่ยหลายๆต้นก็ หน้าตาสดใสขึ้นครับ เป็นช้างด่างแบบหินอ่อนนะ หรือว่า หลายๆท่านบอกเป็นช้างจีนช้างอะไรผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับตัวนี้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนหน้าตาตอนโตครับส่วนต้นแม่ก็ได้มา1ต้นครับ นี่ครับรอดแล้วเห็นไหมแน่น แน่นแล้วนะฮะรากน่าจะเต็มกระถางแล้วครับ หลังจากการที่เราตัดลงครับ ส่วนบาดแผลก็ มีแผลเก่า ตรงนั้นก็ แห้งดีแล้วครับ โอเควันนี้ยังไงก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผมจู